สวัสดีปีใหม่อยู่นะคะ วันนี้วันจันทร์นะ มาดูซิว่าคนเกิดวันไหนการเงินโชคดีที่สุดนะคะ คนเกิดวันไหนจะโชคดีเรื่องการเงินนะ วันนี้เราดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินสรุปแล้ว วันนี้คนที่โชคดีนะคะ คือคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะ เรียกว่าวันนี้เริ่มต้นการทำอะไรเนี่ย คนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านพวกการเงิน เกี่ยวกับเรื่องหลักทรัพย์อะไรธนาคารอะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการหาเงิน คุณสามารถหาเงินได้นะคะ ก็วันนี้คนเกิดวันพฤหัสจะโชคดีที่สุดในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ถามว่าแล้วคนอื่นล่ะ ก็อันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นราศีนี้เท่านั้น เอ่อ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ส่วนคนเกิดวันเสาร์คะ มีเงินเข้ามาแน่นะคะ แต่มีเงินเข้ามาแล้วจะต้องจ่ายออกไปนะคะ มันเกิดจากการใช้จ่ายอะไรที่เราเคยใช้ไปเยอะ แล้ววันก็เป็นวันที่เราจะต้องจ่ายออกแล้วนะคะ ก็ถือว่ายังดีที่มีเงินเข้านะ ส่วนคนเกิดวันอาทิตย์คะ คนเกิดวันอาทิตย์นี่โหเป็นอะไรที่การเงินตอนแรกนิ่งๆนะคะ เหมือนกับจะไม่ได้เงินอยู่แล้วเชียว แต่สุดท้ายแล้วมันก็โชคดีนะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือหรืออะไร ทำให้คุณแบบว่าชิลๆละ มีความสบายๆทางเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนคนเกิดวันจันทร์คะ การเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินนี่จริงๆถ้าคุณเอาเงินไปซื้อมือถือใหม่นะ จะดีมากเลยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ลำบากลำบนถึงกับคุณจะต้องแบบว่าจะมีความปัญหาจะต้องไปหยิบยืมใครนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอังคารคุณก็มีความสุขทางด้านการเงินอยู่นะ แต่ว่าบางทีมันอยู่ในช่วงที่เราอาจจะเอาเงินไปใช้แบบอยู่ในโครงการที่จะใช้ระหว่าง A กับ B หรืออะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วคิดมากไปกินไปหาเพื่อนฉลองกันดีกว่านะ อ่ะ คนเกิดวันอังคารคะ คนเกิดวันอังคารนะ ก็เท่ากับว่าการเงินจริงๆต้องได้จากการเดินทางนะคะ หรือได้จากแฟนของคุณก็ได้นะ แล้วก็ขอให้ใช้จ่ายเอาแค่พอดี อย่าใช้จ่ายเกินตัวนะคะ คนเกิดวันอังคาร ส่วนคนเกิดวันพุธคะ คนเกิดวันพุธ เรื่องการเงินของคุณนะคะ ต้องบอกว่ามันจะมีข่าวทางเรื่องการเงินนะ แต่ถามว่าเงินที่จะได้มาก้อนใหญ่ไหม ไม่ใหญ่นะคะ มันจะเหมือนกับว่าเป็นข่าวทางด้านการที่คาดหวังว่าจะได้เงิน แต่วันนี้ไม่ใช่วันของคุณนะคะ คนเกิดวันพุธอ่า คนเกิดวันศุกร์คะ คนเกิดวันศุกร์วันนี้ก็ถ้าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ มันไม่ได้ได้เงินอะไรที่มันชัดเจนนะคะ แต่ว่าสามารถออกเดินทางไปหาเงินหาคนช่วยเหลือได้นะคะ ระวังเรื่องความคิดของคุณที่บางครั้งคุณก็จะมีความคิดที่ไม่ค่อยเชื่อใครนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินของเราเองก็ต้องฟังหูไว้หูอะไรอย่างนี้นะคะ ไปละค่ะ